มอเตอร์ไซค์บางคันราคาแพงกว่าบ้านทั้งหลัง คุณเชื่อไหม วันนี้มาดู ห้า อันดับมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในโลก อันดับ ห้า Ducati Desmosedici ดี สิบหก อาร์ อาร์ เอ็น ซี อาร์ เอ็ม สิบหก ราคาประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ตัวถังคาร์บอนทั้งคัน เครื่องแรงระดับแข่ง MotoGP ของจริง อันดับ สี่ ACOS Titanium Series FETI TIXX ราคาเกือบ ร้อย ล้านบาท ทำจากไทเทเนียมแท้ทั้งคัน น้ำหนักเบา แรงสุดจัด อันดับ สาม Yamaha BMX Chopper ราคา ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ไม่ใช่แค่มอไซค์ฮะ แต่เป็นงานศิลปะทั้งคัน เคลือบทอง ยี่สิบสี่เค ทุกชิ้น อันดับ สอง Harley Davidson Cosmic Starship ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท Harley รุ่นพิเศษที่ถูก paint โดยศิลปินชื่อดัง เลยแพงระดับงานพิพิธภัณฑ์ อันดับ หนึ่ง Neiman Marcus Limited Edition Fighter แชมป์โลก ราคาเกือบ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ดีไซน์สุดล้ำ ทำจากอลูมิเนียมชิ้นเดียวทั้งคัน ความเร็วสูงสุดกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง บ้าไปแล้ว ถ้าคุณมีเงินเป็นพันล้าน คุณจะเลือกคันไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อย และอยากให้ทำ ห้า อันดับอะไรต่อ บอกได้เลยครับ